บุคคลใดที่ทนในสิ่งที่คนอื่นทนได้ยาก ทำในสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก บุคคลนั้นจะเข้าถึงความสำเร็จของชีวิต ความอดทน ความขมขื่น จะเกิดขึ้นในเบื้องต้นของการทำความดี แต่จะได้รับความชื่นชมในบั้นปลาย เมื่อผู้ใดชนะมารในใจตนได้แล้ว มารข้างนอกก็จะทำอะไรเขาไม่ได้ เราทุ่มเทเงินทองเป็นแสนเป็นล้าน เพื่อรักษากาย ตกแต่งกาย สุดท้ายมันก็ต้องตาย แต่การรักษาใจไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่สักบาทเดียว ใครก็ตามมีสติ มีสัมปชัญญะ ควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตนได้อยู่ตลอดเวลา ทำความรู้สึกให้สำนึกผิดชอบชั่วดีอยู่ในจิตใจตลอดเวลา ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีพุทธะอยู่ในใจแล้ว คนเรากลัวกันหลายสิ่งหลายอย่างที่จดจำนำมาคิด สารพัดสารเพที่คิดขึ้นมาให้หวาดกลัว คิดออกไปไกลนอกตัว แต่หารู้ไม่ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความคิดของตัวเองนั่นแหละ